สวัสดีครับทุกท่านนำทุกท่านมาที่เมืองตูรินนะครับ วันนี้ผมสาธิตปริกุลและคุณอดิศรพึ่งยาครับ เราสองคนเตรียมที่จะนำทุกท่านไปชมเกมที่ยิ่งใหญ่ในยูทูสเตเดียมแห่งนี้ครับ
ฮุมเมลส์ โรนัลดินโญ่ คริสเตียโน โรนัลโด คูตินโญ่ กริสมาน
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ จะมาดูกันแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับบอลเข้าไปตรงตาข่ายเลยครับ
มาลอน ซานโตส ฮุมเมลส์ คูตินโญ่ คริสเตียโน โรนัลโด
เขาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับและก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ เขาแย่งบอลไปได้สวยครับ
ริคาโด กาก้า
ดูนะครับติดบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ โอ้เขายิงพลาดไปครับ
คูตินโญ่ คริสเตียโนโรนัลโด
ลูกนี้ก็ทำได้เยี่ยมครับ และลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว ลูกนี้บอลขึ้นไปไม่สูงพอครับ บอลถูกโยนเข้ามาแล้วครับ ผู้รักษาประตูป้องกันลูกนี้ได้เยี่ยมครับ นี่ครับยังไม่ขยับขึ้น โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และเขาก็ยิงเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ นี่ครับดูจากอีกมุมครับประตูนี้
Il marcatore per la Juventus è
ผู้ตัดสินที่ 4ชูป้ายทดเวลาแล้วนะครับทด3นาทีครับ
al 45° minuto,
ยังไม่แน่ครับยังต้องลุ้นกันต่อครับ
il numero 7, Cristiano Ronaldo. Ci saranno 3 minuti di recupero.
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป แล้วดูนะครับผู้รักษาประตูปัดไว้ได้ด้วยปลายนิ้วเลยนะครับลูกข้ามคานออกไปครับ
โรนัลดินโญ่
หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับน่าจะได้ลุ้นกันสนุกเหมือนเดิมครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ จังหวะนี้เขาพยายามที่จะเข้าไปแย่งให้ทันครับ ลูกยิงลูกนี้ของเขามันเหินข้ามคานไปครับ จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
คริสเตียโนโรนัลโด ริคาโดกาก้า
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ เขาสามารถทำประตูได้อีกแล้วครับซึ่งก็เป็นลูกที่2ของเขาในเกมนี้นะครับเป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดอย่างแท้จริงครับ ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ
คูตินโญ่
ลูกเปิดลูกนี้โอ้โหไปไม่ถึงจุดนัดพบครับ บอลผ่านมาแล้วครับ
โรนัลดินโญ่
แล้วก็เสียจังหวะในการครองบอลไปอีกครับ
C'è una sostituzione.
คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลดินโญ่
L'arbitro ha segnalato 2
คริสเตียโนโรนัลโด
ตอนนี้และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ